สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับการตี EXVS ข้ามเซิร์ฟนะครับ ก็ต่อสู้กำจัดพลังข้ามเซิร์ฟ โอเค รางวัลนะครับ ที่จะได้รับก็คือหินถ่ายทอดนะครับ ถ้าไม่ติด1ใน10ไม่ติด1ใน10จะได้เป็นกล่องนะครับ กล่องสุ่ม หินถ่ายทอดนะครับ ระดับสุ กล่องสุ่มนั่นแหละ โอเค ถ้าใครมีโปเกมอน9ตัวนะครับ จะเป็นการดีมากในการ สู้ EXVS นี้นะฮะ อันนี้ผมก็จะสู้ให้ดูก่อนนะครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 28 นะครับ ของรางวัลจะเป็นกล่อง 2 กล่องนะครับ คนไหนเราสู้ได้เรากด refresh ดูนะครับ คนไหนสู้ไม่ได้หรืออันดับไม่พอใจ เราก็ refresh หนีได้นะฮะ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ขอตีอันดับ 19 ก่อนแล้วกันนะครับ จะใช้เป็น ผมว่าทีมหลักของเขาน่าจะอยู่ทีมที่2นะครับ เดียก้า อันนี้เป็นกีฬาแล้วกันนะ มันจะได้เรื่องไหม <laughs> ดูตัวก่อน ดูตัวก่อน ก็สำหรับตำแหน่งกันให้ดีๆนะครับ ในอันนี้ เดี๋ยวลองสู้ก่อนนะครับ ว่าได้หรือเปล่า ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวรีเพจเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ของจะได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตอน 4 ทุ่ม ในกิจกรรมข้ามเซิร์ฟ นี่นะครับ ชี้ไปมั่วเลย กดคูณก่อน คูณ 3 นะครับ เอาไลโคมาลดไวนะฮะ แล้วเอาเดียก้ามายิง ก็ สำหรับรอบแรกน่าจะผ่านไปได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ รอบ2ต้องชนะ2รอบขึ้นไปนะฮะ ถึงจะ นั่นแหละได้อันดับเขา รอบ2นี่จะเจอตัวอะไรบ้างนะ น่าจะทีมหลักจริงๆด้วย 1,900,000 กดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะแพ้ เดี๋ยวถ้าเราสู้ไม่ได้ใน ทีมที่3นะครับ เราจะเปลี่ยน ให้หมุนเจอคนนี้ก็ได้ แล้ว นั่นแหละ เราจะเปลี่ยนดูนะฮะ อ้าวชนะนะครับ เราก็ได้อันดับ 17 มาในครอบครอง แต่ผมว่าเขาน่าจะ refresh สู้กันอยู่ อันนี้ <laughs> ถ้าใครคิดว่าไม่รอเวลาแล้วก็รอให้มัน ลงท้ายด้วยเลข 0 นะครับ ไม่0นี่ ให้มันหมด 3 นาทีเนี้ย แล้วก็กด refresh เอานะครับ เพื่อในการประหยัดเพชรไปได้นิดหน่อยนะฮะ อย่างนี้ไหม30 เพชร จะรีเลยก็ได้นะครับ หรือไม่รีก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ว่านะ ไม่ใช่เพชรผมอยู่แล้ว เดี๋ยวลองโห เป็นไงฮะ แค่ช่วงเวลา 1 นาทีกว่าๆผมโดนตีไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตีขึ้นไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฉุกละหุกยังไงเดี๋ยวขึ้นอันดับไม่ทัน CPS ทีมบนเป็นกอร์ดอน ทีม2น่าจะเป็นทีมหลักเขา หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนแบบนี้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง เพราะโปเกมอน3ตัวไม่ใช่ว่าจะเอาชนะ ได้ทั้งหมดทุกคนนะฮะ ก็ต้องทำหลายๆตัวอยู่เหมือนกัน ทีมแรกเราน่าจะแพ้อยู่แล้วนะครับ พอเราปล่อยแพ้เอาทีมรองลงไป โอ้สัตว์ขี่เอาขี่ยีราฟแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเขาทีม2อ่อนของ <laughs> ก็ทีม2ไม่ใช่ทีมหลักเขานะฮะ แต่ทีม3นี่ผมว่า วันๆน่าจะเจอทีมหลักเขา นี่เห็นไหมฮะ นกผีแฟดแล้ว เดี๋ยวเอามารีวิวนะครับ ว่าโหดขนาดไหน ก็ น่าจะแพ้เนาะ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเอาทีมที่2ของเราไปไว้ทีมที่3นะครับ แล้วก็เอาทีมที่2ไอ้ทีมที่3ของเราไปไว้ที่2งงไหม ผมก็งง ตามนั้นนี่นะฮะ เราให้ลดไป1ก่อน แล้วก็กดรีเพจได้เลย จะเจอเขาไหมเนี่ย หรือเขากดรีเพจหนีไปแล้ว โอเค ยังอยู่นะฮะ ก็มาดูกันว่าจะสู้ได้ไหมนะฮะ ตะกี้เป็นเดียก้าดอน เดียก้าดอน เดียก้าดอน เดี๋ยวขอปรับเป็นอย่างนี้แล้วกัน วัดป่ะ เอ้ย แต่ผมลืมใส่ชุดใช่ไหม ลืมใส่ชุดให้เซราบี หลังจากไปตีไลออดมา นั่นไง ชุดมีแล้ว อันนี้ต้องใส่เป็น รองเท้า แล้ว เสือโอ๊ตก็ใส่ไปก็ได้ แต่เดียก้าขาดเดียก้า ลวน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  ช่วงเวลารีบๆอย่างนี้ลวนนะฮะ อ้าว โอเค 4,600 กีฬา เอาไงเดี๋ยวผมขอถอดรองเท้าก่อนแล้วกัน 4,200 โอเคเนี่ยแหละให้ไวน้อยกว่า เดียก้านะครับ เอ้ยให้เอาเดียก้าให้ไวน้อยกว่ากีฬานะฮะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว หมดเลย แป๊บนึง refresh ตีก่อน สามทุ่ม50แล้วนะครับ เอาอันดับ19ไม่ใช่เขาแล้ว ผมก็ตีคนอื่นก็ได้งั้นนะ เอาไงดี ทีมหลักไว้ทีม2แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไว้ทีม1ปั๊บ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 โอเค ลุย วางผิดตัวปะเนี่ย เอาดอนมาปะเนี่ย เอาไม่ได้เอาดอนมานะครับ เป็นน้องผีมา ช้า นี่ลงหัวเข้าไป กดข้ามไปเลยนะครับ แล้วไปดูที่ รอบ2นะครับ ว่าจะได้เรื่องยังไง 1.6 ล้านนะฮะ ทีมของเรา2 ล้าน ต้องดูว่า โอ้โห เสร็จน้ำด้วย งานหยาบแล้วสิ โชคดีที่เดียก้ายิงตาย ไม่งั้น กีฬาสลงไปนอนแน่นอน แพ้ธาตุคูณ4โอเค เคลียร์นะครับ เคลียร์ อันดับที่19เป็นของเรานะฮะ เราจะโดนตีต่อไหมเนี่ย ขอรีไปเลยแล้วกันนะครับ อันดับสูงสุดที่เรารีเจอก็14เจออาร์เซอุสมิวกดไป ลองเซตนี้ตีไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้เรื่องไงเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหมือนเดิม หนุ่มผีหนุ่มผี โคตรแรง เหลือมิวตัวเดียวนะครับ สร้างเลยดีกว่า พอเหลือเวลาแค่8นาทีเท่านั้นเอง เราก็จะ ตีจนจบกิจกรรมนะครับ4ทุ่ม แล้วเราจะมาดูของกันว่าได้อะไรไปบ้างนะฮะว่ามันได้อะไรบ้าง สาวเอฟเฟกมาแล้ว สาวเอฟเฟกมานะ เดียก้าตัวเอ้าทำไมมันไม่ยิงอ่ะ อย่า ยิงมังกรก็จบแล้วไปช็อตสายฟ้าเฉย ไอ้หอกเลย นี่ทำไงเนี่ย GG เลย เดี๋ยวเลียวนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเดียก้าไม่รักดี โอเคคนเดิมแล้วกันนะครับ เขามีการปรับแผนนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะเอาลองกีฬา เอากีฬาเดียก้าไปบวกดูก่อนนะครับ ว่าจะได้เรื่องไหมหรือยังไง กดข้ามเลยดีกว่าชนะนะฮะ เอาลองไปวัดกันทีม2ทีม3นะ นี่ ก็อันนี้ไม่ใช่ทีมหลักเรานะฮะ กดข้ามไปเลย โอเค ล้านห้ากับล้านสาม เจอคู่เดิมนะฮะ น่าจะชนะ เดี๋ยวปรับแผนไว้ก่อนสักหน่อยดีกว่านะ เผื่อมีการโดนตี โอเค แค่นี้แหละ รอ4วิ เอ้ย รอ4นาที เหลือ59นะครับ เราจะ นี่ CPS นะครับ ตะกี้ ที่เราปรับ เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยังไงเรารีบรีเพจเลย แบบเดิม ซื้อเดก้ายิง ตาย ชัดเจนนะครับ เนี่ยแหละ มาลุ้นกันที่ทีม3นะฮะ ว่าจะขึ้นอันดับ10ได้ไหม ก็เรียบร้อยนะครับ ชนะ แป๊บหนึ่ง อันดับ10โอเค กดซื้อไปนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยง เสมอ ธรรมดาครับ อันดับสูงสุดที่เราเจอก็คือ7นะฮะ แต่ เอาเป็น ทีมหลักของเราอยู่ที่3นะฮะ เผื่อจะเจอที่ เผื่อเขาจะเอาทีมหลักของเขาไว้ที่2 เราจะได้สู้ทีมอ่อนไป แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าจะชนะได้ไหม ทีมนี้เราปล่อยชาไปแล้ว นกผีตัดเลือด ชาจะได้ จะไวสักแค่ไหนกันเชียว บินเข้าไป โอเค ชนะนะครับ รอบแรก 2 ล้าน น่าจะทีมหลักเขานะครับ เราก็หนีไปได้ แต่ต้องดูทีมที่3นะครับ เขาอาจจะมีเด็ดกว่าทีมที่2ก็ได้ โอ้โห 2 ล้าน 2เด็ดกว่าจริงๆด้วย 2 ล้าน 2ยิงกระทืบกีฬาก็จบแล้วนะ โอเค ปิ้วปิ้วปิ้ว เซเลบีจะตายไหมเนี่ย ไม่เธอวะ โอเคเคลียร์ไปได้แล้วนะครับ1ตัว เรามาดูกันว่า หุ่นจะเก่งสมคำล่ำลือหรือเปล่านะฮะ อีโดนตีไปแล้ว ยิง ลงไปนอนนะครับหุ่น เลจิ ก็อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเราจะตกไหมเนี่ย เพราะตอนนี้ อยู่ที่10นะครับ เหมือนจะไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวลองแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะ4 ทุ่มแล้วนะตอนนี้ กดข้ามกดข้าม โอ้ 2,400,000 เลย น่าเอา โอ้โหเปิดบัฟไปยิงไม่เข้าแล้วขอดูดิ การ์ดอนสปีด 5,000 นะฮะ GG ไปนะครับรอบนี้ ก็หมดเวลาแล้วล่ะ น่าจะนะฮะ เดี๋ยวขอไปเช็คเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ จะ4 ทุ่มหรือยัง โอเค4 ทุ่มแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัดหรือยัง ต้องดูของก่อนนะครับว่า อ้าวได้ดูดเลือด4นะฮะ ผมซื้อสิครับรออะไร ร้านค้า VIP เปิดเมื่อ VIP 6 นะครับ รับก่อน มีดีเลย์หรือเปล่า ก็ เอาไงดี ไงกันต่อ เด้งไป15แต่มันน่าจะตัดแล้วล่ะ4 ทุ่ม เลือดเขาอาจจะตีทันนะ อันนี้เดี๋ยว เอาไงดี เดี๋ยวเรามาส่องกันตอนได้ของรางวัลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพักไปแป๊บหนึ่ง โอเคของมาแล้วนะครับตอน 4 ทุ่ม 8 นาที เราได้เป็น หีบสุ่มนะครับ1อัน1กล่องแล้วก็หินถ่ายทอดนะครับ1เม็ดกดรับมาเลย ถ่ายทอดทำอะไรนะครับจะถ่ายทอดตรงนี้นะฮะจะถ่ายทอดพวกเลเวล อย่างนี้นะครับ จะใช้หินนี้1เม็ด เดี๋ยวเราไปดูในกล่องนะครับ ว่าเราจะเปิดได้หินอันไหน สีทองด้วยนะปั๊บ หินถ่ายทอดกลาง น่าจะเป็นหินถ่ายทอด status นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะครับ อ๋อ เรื่องโปเกมอน นี่นะครับ ใช่นะฮะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่เสมอไป คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ กับการตี EXVS ข้ามเซิร์ฟนะครับ วันอาทิตย์นะ ของได้ตอนประมาณ มันตัดยอด4ทุ่มอ่ะ แต่ได้ตอนประมาณ4ทุ่ม8นาที หรืออาจจะไวกว่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ